ครับผมจเรวรรณาเวศหัวหน้าสถานีดับเพลิงและ กู้ภัยบางซ่อน ความประทับใจในตัวท่านผู้อำนวยการกองปฏิบัติการดับเพลิงและกู้ภัย3หรือผอ.3ของเราเนี่ยนะครับ ท่านผอ.3เนี่ยมาอยู่ในส่วนของสำนักป้องกันเนี่ย มาเป็นหัวหน้าสถานีที่ สถานีดับเพลิงบางซ่อนนะครับเป็นที่แรกนะครับเป็นที่แรกเลยนะครับ ตอนที่ท่านมาเป็นหัวหน้าสถานีนะผมยังเป็นรองหัวหน้าชุดนะครับรองหัวหน้าชุดหนึ่งนะครับ ท่านก็มาสอนการทำงานนะครับโดยเฉพาะงานในด้านส่วนของงานเอกสารนะครับซึ่งในช่วงระยะเวลานั้นน่ะ ในส่วนของสำนักป้องกันเนี่ยก็ค่อนข้างจะต้องมี ประเด็นในการแก้ไขงานเอกสารค่อนข้างพอสมควรนะครับท่านก็มาเติมเต็มมาสอนงานให้นะครับ แล้วก็สนับสนุนนะครับจนผมเป็นหัวหน้าชุดตามลำดับขึ้นมานะครับ ท่านจะสอนแนะนำในเรื่องการมีวิสัยทัศน์นะครับในการทำงานนะครับว่า อย่าทำตัวเป็น เหมือนดั่งเช่น รถม้าลำปางนะครับ แล้วก็ในการทำงานเนี่ย ให้มอง ตัวงานเป็นตัวตั้งเป็นที่ตั้งนะครับเพื่อให้งานสำเร็จนะครับแล้วหาวิธีไปนะครับ ควบคู่กันไปนะครับมองให้รอบทิศนะครับมองให้รอบทิศนะครับ ก็ เหมือนอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่า นอกจากท่านจะเป็นผู้บัญชาโดยตรงแล้วเนี่ยท่านยังเป็นครูบาอาจารย์ในการสอนในการทำงานโดยเฉพาะเรื่องการทำงานเนี่ยนะครับ หลายๆ ครั้งที่เวลาผมทำงานแล้วคิดไม่ออกนะครับคิดอะไรไม่ออกเนี่ยผมก็จะ ปรึกษาท่านเลยนะครับเป็นระดับเป็นท่านแรกๆที่ผม คิดถึงนะครับนึกถึงเลยนะครับเวลาประสบปัญหาในการทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะโทรปรึกษาท่านนะแล้วมักก็จะได้แล้วผมก็จะได้คำตอบนะครับได้คำตอบได้วิธีคิดนะครับได้คำตอบได้วิธีคิดว่า จะหาทางในการแก้ไขปัญหางานได้อย่างไรนะครับ ถือว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้นะครับเก่งมากๆครับในเรื่องการแก้ปัญหายากที่จะหาผู้ใด ทำได้อย่างท่านเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะครับไม่ใช่ง่ายที่จะ เก่งอย่างท่านนะครับในเรื่องการแก้ปัญหาในการทำงานนะครับ ก็ประทับใจในตัวท่านในเรื่อง การทำงานและก็การแก้ไขปัญหางานเนี่ยมากเลยครับนะครับ ในถึงช่วงนี้ท่านก็ เกษียณนะครับเกษียณแล้วนะครับก็อยากให้ท่านมีความสุขนะครับกับการทำงานสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ผมหัวหน้าสายชน สถานีและดับเพลิงกู้ภัยลาดพร้าว ก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านผอ.ณัฐวัฒน์หรือว่าผอ.ซิก ก็ ทำงานร่วมกับท่านมา ก็นานหลายปี ท่านก็เป็นคนที่
และคืนจะเวียนหมุน
มีความรู้ เยอะ
แต่ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้
เยอะมากๆ เพราะท่านมีประสบการณ์
และจะคิดถึงเธอเสมอ
มาค่อนข้างจะเยอะทำงาน ที่สำนักงานเขต แล้วก็มาทำงานในเรื่องดับเพลิง ท่านก็ปรับตัวได้ไว มาเรียนรู้เรื่องของงานดับเพลิงก็ได้ไว ท่านก็ชอบนะ ยกตัวอย่างแล้วก็ พูดอยู่เรื่อยๆ อะไรนะ water mix ดึงปลดกดทราย ก็เป็นเรื่องของงานดับเพลิงไป ทำงานร่วมกับท่าน ท่านจะแก้ปัญหาให้กับผมหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชา สถานีอื่นได้ค่อน จะดี
ก่อนดวงตะวัน
มากๆมีอะไรก็โทรหาท่าน
จะลาลับไป
ท่านจะแก้ปัญหาให้
ก่อนไฟ ดวงนี้จะเลือนหายไป
ได้สำเร็จกับทุกเรื่อง ทั้งเรื่องบุคลากร
ฉันจะมีเธออยู่
เรื่องกำลังคน เรื่องรถ
ให้เธอรู้ในใจ
ลาช้างม้าวัวควาย
ตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงัน
รถดับเพลิง สถานี ของเมื่อก่อนผมอยู่บางเขนผมซ่อมรถใช้งานได้กับทุกคันโดยที่
ให้ฉันและเธอได้เก็บ
ปรึกษากับท่านผอ.
ความรักที่เรานั้นมีต่อกัน
และเรื่องงานต่างๆท่านจะเป็นคนแบบ ติดตาม ใกล้ชิด <coughs> ทวงถาม
ตลอด
โดยผ่านกับคุณปาน
เก็บเอา
อะไรปานชีวา
ไว้
ตามทุกเรื่องตามทุกงานก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งงานจะได้สำเร็จลุล่วงไป อย่างรวดเร็วดีกว่ากองอื่นๆอันนี้ก็เป็นเรื่องจริง และการหลายๆเรื่องท่านก็ดูแลหัวหน้าสถานีโดยเฉพาะ <coughs> ของบางเขนเมื่อก่อนจะมี ปัญหาเยอะในเรื่องของเจ้าหน้าที่ก็มีเรื่องของพีรพลกับพานุพันธ์แต่ก็ ผมและท่านผอ.ก็ช่วยกัน ก็ทุกอย่างก็ลุล่วงไปด้วยดี ก็ สุดท้ายนี้ ก็ขอให้ท่านผอ.หรือ ฉายาของท่านผอ.ก็อะไรนะพระเจ้าตา ใครเป็นคนตั้งให้ช่างน่ารักจริงๆเลยก็ขอให้ท่านผอ.หลังเกษียณก็ใช้ชีวิต
หมดวัน
ให้มีความสุขนะครับอยากไปไหนไปอยากเที่ยวไหนเที่ยวอยากกินอะไรกินอ๋อไม่ได้กินมากเดี๋ยวไขมันเบาหวานขึ้น
วันคื นที่ผ่าน ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่
แย่อีก ก็ขอให้ท่านผอ.จงมีสุขภาพแข็งแรงรอด
ว่าเรา จะได้เจอ
พ้นปลอดภัยจาก
ได้พบ
โรคภัยต่างๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตาม
ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร
แดงแดงหวานเจี๊ยบนะด้วยนะครับผอ.
ในวันหนึ่ง
โอเคแค่นี้แหละบ๊ายบาย
ก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยาก
ผอ.คะ ขอบคุณผอ.นะคะ
ในเวลา
ที่อดทนตรากตรำทำงานกับพวกเรามาในระยะเวลาหลายปีนะคะ
ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อน
ผอ.เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้บังคับบัญชานะคะ
ตะวันจะลาลับไปก่อนไฟ
แต่ว่ายังเป็นที่ปรึกษาให้กับพวกเราด้วยแล้วบางครั้งก็ยังเป็นหัวหน้าแก๊งอีกด้วย
ดวงนี้จะเลือนหายไป ฉัน
พวกเรานะคะ แล้วก็หนูเนี่ยก็จะจดจำคำชี้แนะ ในเรื่องการงานที่ผอ.ได้ ค่อยๆสอนสั่งของเราให้เราซึมซับไปทีละเล็กละน้อยนะคะ หนูจะไปใช้กับ การทำงานนับจากนี้ไปนะคะ นับจากนี้ ก็ขอให้ผอ.เนี่ยใช้ชีวิตหลังเกษียณ อย่างมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ใช้เวลาในการท่องเที่ยวอยู่กับครอบครัวนะคะ ถ้าผอ.เหงาเนี่ยก็มาเม้าท์มอยกันได้ที่กอง3นะคะ รักนะคะ
ครับ สวัสดีครับผอ.ในวาระที่ผอ.จะเกษียณในปีนี้ ผมก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ขออวยพรให้กับผอ.มีความสุข หลังเกษียณ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับ ขอบคุณครับ
ผอครับ สวัสดีครับ หลังเกษียณแล้วผอไม่ต้องทำงานหนักเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ มีเวลาดูแลตัวเอง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
สวัสดีค่ะผอ.ก็ขอบคุณวิชาความรู้ที่มอบให้ชีวิตหลังเกษียณขอให้มีความสุขเที่ยวให้สนุกอยู่กับครอบครัวนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
สวัสดีค่ะผอ.เกษียณแล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะทำงานด้วยมีความสุขมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะผอ.เกษียณไปแล้วขอให้ผอ.มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดถึงพวกหนูก็มาได้ทุกวันนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะผอเกษียณแล้วนะคะ ไม่ต้องเหนื่อยกับการทำงานแล้ว เที่ยวให้สนุกนะคะ แล้วก็อยากกินกาแฟก็แวะมากองสามนะคะ
สวัสดีค่ะ แก๊ง3ป1นนะ พร้อมพร้อมพร้อม อย่าลืมคิดถึงกันนะคะ
คิดถึงผอ.นะคะ คิดถึงพวกเราด้วยนะคะ
เหงาก็แวะมาที่กองสามนะจ๊ะ
พร้อมค่ะ
สร้างเสียงหัวเราะขอเชิญทางนี้ค่ะ
หิวกาแฟก็มานะคะ
คิดถึงค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ชาติแถวตรง ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้
ความเคารพหัวหน้าสถานีดับเพลิงและกู้ภัยดอนเมืองแถวตรง ตามระเบียบครับ
แถวตรง ตามสบาย ตรงหน้าวันนี้ครับ เมื่อลง ลง มุทิตาจิตเกษียณอายุราชการครับผอ.
ให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรานั้นมีต่อกัน